สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงแรงๆครับผมหลังเลิกการเลิกงานครับพี่น้อง ก็คือเก่าแล้วครับผม พาพี่พาน้องมาต่อนกเขาครับ ก็ เมื่อนี้เป็นคิวของนกฝึกครับผมเจ้าขุนอินครับผมพี่น้อง เจ้าขุนอินออกมา ไม้ก็อยู่แถวสังข้อนี่แหละบ่ได้ไปไกลครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับสภาพไม้ นี่ครับสภาพไม้หน้าเขาบาน นกขันอยู่ตัวนึงครับผม นี่ ขันอยู่คุณตัวนึง ไว้ใส่ขึ้นต้นมะขามนี่ใกล้ๆนี่พี่น้อง เอา ไว้ใส่ขึ้นนี่แหละครับผม เป็นยังไงสิบมันต่อเนื่องบ่เจ้าคุณอินแต้มหนึ่งเลยเด้อครับพี่น้อง เอาลุยครับผม เจ้าคุณอินก็ขันหาคือเก่าแล้วครับผมตามฟอร์มแล้วพี่น้อง นกปลา ตื่นผมตอนย่างขอไปใส่ครับผมตอนนี้จักไปทางไหน รอเพิ่นเข้ามาพุ่นละขึ้นมาพุ่นละ นกปลาบินเกี่ยวอ้อมต้นเลยครับยายพี่น้อง แต่ผมยอมรวมนะครับเด้อยังผมยอมรวม ตอนนี้กลับขึ้นไปต้นเก่าอยู่ทางด้านขวา โอ้นกปลามีคารมนะครับพี่น้อง ตอนนี้นกปลาขยับมาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับพี่น้องใกล้ๆครับผม บ่ห่างแล้วครับวันนี้ บินเข้ามาของย่านี่ครับผมเกือบรวมของย่านี่ เจ้าคุณอินเจ้าไม่เฮ็ดหยังอยู่เด้อครับพี่น้อง นกป่ามีขัดด้วยครับพี่น้องมีขัดมีหนุนมีอ่างครับผม แต่ว่าขัดหนุนเนี่ยบ่ปานใดครับผม อ่างนี่น่าจะเป็นอ่างสามพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง เสียงนกคู่มาโผดมาพอเลยคู่ยาวเลยครับผม มาโผดแท้นกตัวใด โอ้ ยังบ่เศร้าอยู่ เจ้าคุณอินมัน เหี่ยวหยอดแล้วบ่ ยังคู่อยู่ครับพี่น้อง นกป้านน่ะจะออกไปคู่ใส่กันไล่กันอยู่ข้างนอกครับผมตอนนี้ อืม ป๊าดโธ่ คู่ยังกระดกกระเดียพี่น้องคู่อย่างเดียวเลยครับผมล้วนๆ นกป่าเขาร่วมครับพี่น้องตอนนี้อยู่ปลายครับผม เขาร่วมแล้วเขาร่วมแล้ว เอาเอา ปลายเป็นเขาร่วมแล้วครับผม มันตดปอดอยู่ปลายไปดิ อืมพวกปากผม คือนิ่งเนาะบาดเลยเนาะ เอาขยับแล้วครับขยับแล้วนกป่าขยับอยู่พี่น้องขยับอยู่โอ้ยส่งสิออกแล้ว ขยับอยู่ครับขยับอยู่หน่อยนึง โอ้ยบ่รู้ว่าเจ้าคุณอีเด็ดเฮ็ดหยังอยู่เด้อตอนนี้ อึบอึบอึบอุ้ยง่ายมองครับง่าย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 พี่น้องง่ายง่าย ง่ายฟังนี่บาดนี่ เอาส่งแนมอยู่ครับส่งแนมอยู่พี่น้อง อะไร ส่งแนมอยู่ส่งแนมอยู่ อึบอึบ อึบ ลงมา ลงมา เฮ้ย แนมอยู่แนมอยู่ เออขยับมาแล้วขยับมาแล้วพี่น้องขยับมาแล้ว ลงมาแล้ว จะอยู่ไสผู้บาทนี่พี่น้อง บังครับผม แน่บ่เห็นเลย มีหมานบ่พี่น้อง เจ้าขุนอินครับผม ส่งแนมส่งไตลงมาอยู่ เมื่อใด สิมานนี่บ่ อึ๊บอุ้ยเกือบพี่น้องเกือบเกือบเกือบ อืม เกือบลงควันครับยานี่ ตอนนี้อยู่ข้างพะเนียดเด้อ อุ้ย เกือบลงควันครับยานี่ อู้เสียวลงมาหาควันเลยครับ ตอนนี้อยู่ด้านซ้ายของพะเนียดพี่น้อง อุ้ย เป็นสั้น เป็นสั้น อืม มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อึ๊บ ฮึ ฮึได ฮึ วันเขาซื้อพะเนียดนะครับบางอย่างนี่พี่น้อง ฮึ วันเขาห้าพะเนียดแล้วบางอย่างนี่พี่น้อง เฮ้ยจังได เอาละได้ลุ้นแล้วเด้อครับ บ่แน่ใจแล้วพี่น้อง บ่มีงานนะอยู่นั่น โอ้ยลุ้นครับผมพี่น้องเจ้าขุนอินสิมานต่อเนื่องบ่ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เช็คมึงเด้อครับเด้อ จ้างไปส่องกล้องมึง คักๆก่อนครับพี่น้อง บ่เห็นครับ บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น บ่เห็นพะเนียดครับผมบ่เห็นค้อนพะเนียด ปังพอดีพอดีเลยมุมนี้ก็ได้ แต่เห็นแต่เต็นเขาย้อยเข้าไปหั่นล่ะ เอา อย่างน้อยๆก็มีลุ้นแล้วครับพี่น้อง คันบ่เห็นบินออกก็แม่นละคือจังได กล้าไปเฝ้ากันอยู่บ่ โอ้ยเอาจังได้ดีพี่น้อง เขาไปลุ้นรถแล้วครับเนาะค่ำแล้วครับผมแต่เว้นตกดินแล้วแต่เว้นสิตกดินแล้ว ผมว่าเขาไปลุ้นเลยดีกว่า แต่ กับพี่น้องอาจสิได้ยินฮึจังไดล่ะครับว่าถือบ่ถือก็ได้คันมันถือก็เสียงพะเนียดน่าสิลั่นแล้วครับผมแต่ว่าผมบ่ได้ยินครับผม ก็บ่แน่ใจ อาจสิถือแล้วล่ะคือจังไดเขาไปลุ้นใต้ต้นเลยดีกว่าเดี๋ยวผมพาแป๋วลงเลยครับได้บ่ได้ก็ต้องเอาลงเลยครับผมไล่ออกเลยครับพี่น้อง พูนนะครับพี่น้องบ่มันไกลๆเลยครับผม ต้นมะขามต้นนั้นครับผม นั่นนั่นปลายนิ้วครับผม ที่ใส่ เอา ไปลงครับผม กระเสียวรถขี่มอเตอร์ไซค์ตามทางนี่เข้าไปเด้อครับพี่น้องนี่นี่น้ำทางนี่เข้าไปนี่นี่นี่ กระเสียวรถไปจอดพุ่นแล้วครับเทียงหน้าพุ่นละใต้กอไผ่พุ่นละครับ ใส่อยู่กันเป็นสาครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปฮอดพุ่นละ มาฮอดเทียงหน้าเด้อครับพี่น้องนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ตามทางนี่แหละ ผมไปนั่งรีอยู่พุ่นนะครับเด้อ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง แต่ว่าเงียบเลยเลยครับบ่บ่อันนั้นเลยแต่ว่า ก็ได้พอได้ลุ้นอยู่ครับผมเพราะว่าบ่มีนกบินออกเลย เพื่อจังใด สิมานบ่มาน นี่ครับใส่แบบนี้ได้พี่น้อง นี่ครับนี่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 บังเข้าไปนี่ นี่นี่ต้นมะขามนี่ครับผม ต้นมะขามนี่ โอ้ยบินออก โอ้ยบินออกตัวนึง บินออกพี่น้อง ว้าย เพิ่งสั่น โอ้ยบินออก เอา เรียบร้อยครับพี่น้องเห็นแต่หางเพอเวอร์เลย เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยครับผม หางบานเพอเวอร์เลยอยู่ปลายพันเหยียดพี่น้อง นั่น เว้ย นั่น เรียบร้อยครับผมเจ้า ขุนอินครับผมจัดแต้มสองของเพิ่นแล้ว จักสิเป็นตัวได้เด้อบาทนี่ พี่น้องเอ้ย บ่ทราบได้ครับผม จักสิเป็นตัวได้ นั่น เอาว่าแม่นนกละหางมันบานอยู่เพิ่งปลายพันเหยียดโอ้ยเรียบร้อยโอ้คือดินแท้ นกตอดินนะครับว่ามันนกนั่นนะ เรียบร้อย นี่เบื้องท่านี่เห็นเห็นคัดซัดครับเนี่ยโอ้ติดไป นี่ครับผม ใช่ละ โอ้นี่ครับนี่ นี่พี่น้อง ติดอยู่ปลาย เอาลงลงไม้เบิ้งน้ำกันครับผมจะเป็นตัวได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม อ้าว มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว คุณอิน จัดแต้มสองให้แล้วครับผม นาน เป็นได เป็นไดเป็นได ขันหน่อยครับผมแต่หมานครับผม คุณอิน ขันหน่อยๆแต่หมานครับผม ทำไม่เยอะ เรียบร้อย เอา นี่ครับผมอย่าดิ้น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  นี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง จักสิเป็นตัวได้ล่ะ ตัวผู้ตัวแม่บอกเฮ้ยจังได้ครับ มีตัวไม้อยู่สองตัวครับผม ตัวคู่อ่างครับมีอ่างสามอยู่ตัวหนึ่งครับผม ที่บินวนไปวนมาตอนแรกแหละครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งหันผมว่าแน่ใจนะครับว่าเป็นนกตัวคู่หลายๆบ่ คือสีตัวเดียวกันบ่คือจังไดครับผมเพราะว่าตอนที่มาถึง ก็มีขันอยู่อีกตัวนึงครับมีขันอยู่สองตัว ตอนมาถึง บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเอ้าเดี๋ยวปลดออกมาให้เบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดิ้นยังเลย นาน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เจ้าขุนอินครับผมก็เคยเปิดแบงค์แหละครับผมพี่น้องเปิดแบงค์ไว้หกแดงครับผมไม่ผู้ใดเอาไม่ผู้ใดสนใจครับผม วัวเขาตาเสี้ยนว่าไงซะ แต่ว่าก็มีหมันแหละครับมื่อนี้หมันแล้วแต้มที่สองเพิ่นแล้วครับผม นี่เกือบหลุดตัวนี้ โอ้เกือบหลุดครับพี่น้อง ทับข้อครับผม ข้อออกมาทางนอกแล้วหัวมาทางนอกแล้วได้ครับนี่ อืมเกือบบ่ได้ โอ้ เกือบบ่ได้ตัวนี้นั่นครับผมข้อมาแล้ว นี่ ขั้นฝาด ข้อยังนอกแล้วครับผมเกือบมันหลุด อืมทับข้อไว้ อ๋อ หมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง สอตากับตัวผู้เยอะล่ะ คือใดโอ้เป็นตัวคู่อ่างได้ไหม พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบินออกตัวนึงครับผมไม่แน่ใจว่า ตัวใดบินออก ตัวผู้ตัวเมีย โอ้จากห่างจังหน่อยครับพี่น้องแต่เก็บดากเพิ่นนะ ห่างอยู่ ห่างแต่แข็ง โอ้แต่ว่าซอตานี่ ส่งตัวผู้ครับผม เอา จะได้เขาไว้ก่อนแล้วครับพี่น้องบัดถ้าถือตัวอ่างเนาะครับเนาะ ถ้าถือตัวอ่างครับผม ว้าย แต้มสองของเจ้า ขุนอินครับผม มาแล้วพี่น้อง เอา คักคักโอ้ยังสีดินอยู่ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแหละครับผมพี่น้อง เอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผมพี่น้องกดกระดิ่งเนาะครับเนาะแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ผมครับเจ้าขุนอินครับผมแล้วก็เชลยก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ